สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนที่มาดูในช่องผมนะก็อย่างที่รู้ว่าช่องผมเป็นช่องอารีนาเนอะแล้วก็มีการสลับทำคลิปความรู้ลงมาด้วยแต่ว่าผมจะมีเรื่องจะมาแจ้งว่าตั้งแต่วันที่ 21 นี้ไปเนี่ยเป็นเวลา 6 วันผมจะทำการไปเที่ยวเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้สามารถที่จะมาพากหรือว่าจะมาอัปเดต meta อะไรได้ข้อเสียเนี่ยมันคืออย่างนี้ทุกคนผมจะพาไปดูนะคือผมไปวันที่ 21 ใช่ปะมันก็คืออีก 6 วันวันนี้ผมอัดวันที่เดือน 7 วันที่ 15ผมไปวันที่ 21 เพราะฉะนั้นตู้ลินเนี่ยมันออกแล้วและจะมีตู้ใหม่เข้ามาแล้วโอเคไหมนั่นคือข้อเสียเพราะฉะนั้นผมเนี่ยอาจจะไม่มาอัปเดตตัวใหม่อะไรแล้วก็เป็นคลิปที่เป็นของอารีนาของในช่วงไม่กี่วันเนี้ยที่ผมอัดเอาไว้แล้วก็เอาไปลงให้ในช่วงนั้นโอเคไหมผมจะลงต่อเนื่องเลยตั้งแต่วันที่ 21 ต่อเนื่องไป 6 วันลงอารีนาในทุกๆวันเลยโอเคไหมเรื่องที่จะมาแจ้งก็มีประมาณเท่านี้แหละเพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่ชอบอารีนาก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้เลยเจอกันแน่นอนในวันที่ 21 เป็นอารีนาเดย์หรือไม่ก็ลงให้ 7 วันไปเลยไหมจะได้ครบ 1 อาทิตย์พอดีประมาณนั้นเลยก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวแล้วแต่ว่าจะทำ6หรือ 7 วันโอเคแต่ว่าคลิปเนี้ยก็มาแจ้งแค่นี้เลยนะโอเคบ๊ายบายครับ